สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป ห้าทับหนึ่งทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเราก็จะมาเรียนหาแรงลัพธ์กันต่อเนาะนักเรียน ซึ่งคุณครูขอทบทวนก่อนนะคะว่าแรงในชีวิตประจำวันของเรานะคะ นักเรียนก็จะมีหลากหลายแรงเนาะไม่ว่าจะเป็นแรงดึงแรงผลักนะคะ แรงเสียดทาน แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เหล่านี้ก็เป็นแรงในชีวิตประจำวันเหมือนกันนะคะ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนเป็นเรื่องของแรงลัพธ์นะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าแรงลัพธ์นะคะ คือผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ ตั้งแต่สองแรงขึ้นไปมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ เวลานักเรียน พูดนะคะ ชื่อของแรงนะคะ นักเรียนเนาะหรือค่าของแรงนักเรียนจะต้องบอกหน่วยของเขาด้วยเสมอว่ามีหน่วยเป็นนิวตันนะคะลูกเนาะมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะอ่ะที่เราได้เรียนไปชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คือกรณีที่หนึ่งเนาะเมื่อแรงทั้งสองอยู่ในทิศทางเดียวกัน แรงลัพธ์จะมีขนาดเท่ากับผลรวม ผลรวมแสดงว่าเราต้องเอาแรงทั้งสองนะคะ มาทำอะไรกันลูกถ้าผลรวมเอามาทำอะไรกันลูก
บวกค่ะ
อ่าเอามาบวกกันเก่งมากนะคะ
บวก
เอามาบวกกันนะคะ นักเรียนเนาะอันนี้คือในกรณีที่หนึ่งนะคะอ่ะต่อไปนะคะ นักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนในกรณีที่สองนะคะ นักเรียนเป็นกรณีที่ แรงลัพธ์นะคะ นักเรียนเนาะการหาแรงลัพธ์เมื่อแรงทั้งสองอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามนะลูกนะวันนี้จะเป็นในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ นักเรียนวิธีการหาแรงลัพธ์ค่ะ อ่ะวิธีการหาแรงลัพธ์เนาะเราก็จะนำเอาแรงลัพธ์ทั้งสองเนี่ยนะคะ นักเรียนมาลบกันนะคะ หรือแรงลัพธ์จะมีขนาดเท่ากับผลต่างคำว่าผลต่างนะคะ นักเรียนหมายถึงเอามาลบกันนั่นเองและนะคะนักเรียนเนาะพิเศษอีกนิดนึงวันนี้นะคะ วัตถุเนี่ยนะคะ เราต้องดูการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วย วัตถุจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ออกแรงมากกว่าเสมอนะคะ อันนี้จำไว้เลยนะคะ ซึ่งคณิตศาสตร์คุณครูไม่ห่วงอยู่ละห้องป ห้าทับหนึ่งแต่จะห่วงตรงที่การเคลื่อนที่ของวัตถุว่าไปถูกทิศทางไหมนะคะอ่ามาดูนะคะ ตัวอย่างแรกกันก่อนเนาะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ นักเรียนตัวอย่างที่หนึ่ง เด็กชาย A และเด็กชาย B นะคะ นักเรียนออกแรง นะคะ ในทิศทางตรงกันข้ามในการผลักโต๊ะเห็นไหมคะในการผลักโต๊ะเนาะโดยเด็กชาย A นะคะ ออกแรงสามนิวตันมีทิศไปทางไหนลูกเด็กชาย A ออกแรง สามนิวตันมีทิศไปทางไหนอ่าเด็กชาย
ขวาค่ะ ขวา
A นะคะ ออกแรงไปทางขวานะคะ ออกแรงไปทางขวา ส่วนเด็กชาย B นะคะ เด็กชาย B ออกแรงสิบนิวตัน มีทิศไปทางไหนลูก มีทิศไปทางไหนคะ
ซ้ายค่ะ
อ่า มีทิศไปทางซ้ายมือนะคะ นักเรียนอ่ะวิธีการหาแรงลัพธ์นะคะ นักเรียนเนาะวิธีการหาแรงลัพธ์ง่ายๆค่ะ เราก็มาดูว่าระหว่างแรงที่หนึ่งกับแรงที่สองเนี่ย แรงไหนมีค่ามากกว่ากัน A หรือ B คะ A หรือ B
บี ค่ะบี
อ่า B นะคะ เพราะว่า B ออกแรงตั้งสิบนิวตันใช่ไหมคะ ออกแรงตั้งสิบนิวตัน ดังนั้นนะคะนักเรียนค่ะวิธีง่ายๆ เราก็จะนำเอาแรงที่มีขนาดมากกว่าเป็นตัวตั้งนะคะ ในที่นี้ก็คือแรงของเด็กชาย B เนาะมีค่าสิบนิวตันนะคะอ่ะผลต่างเอามาทำอะไรลูก ผลต่างเอามา
ลบค่ะ
อ่าเอามาลบนะคะ
ลบ
เอามาลบเนาะลบกับอะไรลูก ลบกับเท่าไหร่คะ
สาม
อ่าเก่งมากนะคะ
ค่ะสามนิวตัน
ลบกับสามนิวตันเนาะลบกับสามนิวตันนะคะอ่ะอันนี้คือวิธีการหาแรงลัพธ์เนาะต่อไปนะคะ ต่อไปเอ่อสิบลบสามได้เท่าไหร่ลูก ผลลัพธ์ได้
เจ็ดค่ะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ด
เจ็ดนะคะเจ็ดเราก็ตอบว่าแรงลัพธ์นะคะ เดี๋ยวนะพิมพ์ไม่ออก แรงลัพธ์มีขนาดเจ็ดนิวตันนะคะอ่ะเราได้ละคณิตศาสตร์แน่นอนว่าง่ายแน่นอนบวกลบคูณหารนักเรียนป ห้าทับหนึ่งได้ ต่อไปเราก็ต้องมาดูว่าวัตถุมันจะเคลื่อนที่ไปทางไหนอ่ะวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางไหนลูก
ซ้าย
อ่ะให้เดา
ตรงกันข้าม
ไปทางไหน
ค่ะ ซ้ายค่ะ
ซ้ายค่ะ
อ่ะบางคนบอกว่าซ้ายบางคนบอกว่าขวานะคะ
ซ้ายครับ
วิธีการก็คือนักเรียนดูว่าแรงไหนมีค่ามากกว่ากัน แน่นอนว่าต้องเป็นแรง B bird ใช่ไหม B bird ออกแรงไปทางซ้ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยในตามในความเป็นจริงเนี่ยเนาะอ่ะสมมุติเกณิกาออกแรงสามนิวตันนะคะ ปันปันออกแรงสิบนิวตันนะคะ โต๊ะตัวนี้ต้องเคลื่อนที่ไปตามทางที่ปันปันผลักใช่ไหมเพราะว่าปันปันออกแรงมากกว่านะคะ ดังนั้นวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางไหนคะลูก ไปทาง ไปทาง
ซ้ายค่ะ
ซ้ายถูกต้องนะคะอ่ะอย่างที่คุณครูบอกเนาะว่าคุณครูไม่ห่วงนะคะ
ค่ะ
ตรงส่วนของคณิตศาสตร์นะคะ เพราะว่ามันง่ายมากเลยนะคะ เลขหลักสิบเนาะนักเรียนแต่นักเรียนต้องดูให้ดีๆก่อนจะตอบนะคะ ว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหน เพราะว่าแรงนะคะนักเรียนเนาะแรงลัพธ์เนี่ยมันเป็นขนาดเวกเตอร์ มันต้องมีทั้งขนาดและก็ต้องมีทั้งทิศทางด้วยนะคะ นักเรียนอ่ะโอเคต่อไปเราลองไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เราลองไปดูตัวอย่างต่อไป อ่าตัวอย่าง ตัวอย่างต่อไปค่ะนะคะมีตู้ใบหนึ่งนะคะนักเรียนมีผู้ออกแรงผลักตู้ใบนี้อยู่สองคนนะเห็นไหมคะแต่ออกแรงในทิศทางตรงกันข้ามนะคะอ่าซ้ายมือคุณครูให้เป็น A ละกันเหมือนเดิมขวามือให้เป็น B นะคะตอนนี้ระหว่าง A กับ B ใครออกแรงมากกว่ากัน
เอค่ะ
เอ
อ่า A
ค่ะ
นะคะโดย A ออกแรงสิบสี่นิวตันมีทิศไปทางไหน A มีทิศไปทางไหน
ขวา
ขวา
ค่ะ
ขวา
ขวา
นะคะเก่งมากนะคะมีทิศไปทางขวาส่วน
ค่ะ
B bird ล่ะคะลูก B bird ออกแรงหกนิวตันมีทิศไป
ซ้ายค่ะ
ซ้าย
ทางซ้ายใช่ไหมคะลูกซ้ายนะคะอ่ะโอเคนะคะดูดูจากรูปเนี่ยบางคนก็ตอบได้เลยใช่ไหมคะนักเรียนวิธีการหาแรงลัพธ์นะคะอย่าลืมว่าเราก็จะต้องเอาแรงที่มีปริมาณมากกว่าเป็นตัวตั้งนะคะในที่นี้คือแรง
ซ้ายค่ะ
A เนาะกี่นิวตันลูกกี่นิวตัน
สิบสี่นิว
สิบ
สิบสี่นิว
ตัน
สี่
ตันค่ะ
อ่ะสิบสี่เนาะเดี๋ยวนะทำไมพิมพ์ไม่ออกสิบสี่นิวตันเอามาลบหรือบวก
ลบค่ะ
อ่ะ
ลบค่ะ
ลบนะคะเราจะดูว่าลบหรือบวกให้นักเรียนดูทิศทาง
ลบค่ะ
นิวตัน
ที่สองแรงกระทำต่อกันนะคะลบกับเท่าไหร่ลูกลบกับ
หกนิวตันค่ะหก
หก
หก
นิว
นิวตันนะคะดังนั้นแรงลัพธ์ที่ได้มีขนาดเท่าไหร่ลูกแรงลัพธ์ที่ได้มีขนาดเท่าไหร่ลูก
นิว
แปดนิวตันค่ะ
สิบสี่ลบหกเหลือแปด
แปดนิวตัน
นะคะแปดนิวตันนะคะอ่ะต่อไปวัตถุเคลื่อนที่
ไปทางขวา
ขวา
ไปทางไหนลูก
ค่ะ
ไป
ขวาค่ะ
ขวาค่ะ
ทางอ่าไปทางแรงที่ออกมากกว่าดังนั้นคือไปทางขวาง่ายหรือยากง่ายหรือยาก
ง่าย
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 มาก
มากใช่ไหมคะนักเรียนง่ายมากๆเลยเนาะนักเรียนโอเคนะคะนักเรียนอันนี้เป็นตัวอย่างที่สองนะคะอ่ะมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะลูกนะมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างเนาะอ่านะคะเหมือนเดิมค่ะคุณครูให้ซ้ายมือเป็น A นะคะให้ซ้ายมือเป็น A เนาะแล้วแต่นะคะแล้วแต่โจทย์กำหนดนะคะว่าแรงที่มากกว่าจะอยู่ทางซ้ายหรืออยู่ทางขวาอ่ะอันนี้ไม่บอกแล้วนะอ่ะขออาสาสมัครหนึ่งคนมีไหมอาสาสมัครหนึ่งคน
หนูค่ะ
ครับ
หนู
อ่า
หนู
อ่ะช่วยกันละกันอ่ะช่วยกันนะคะอ่ะแรงลัพธ์ทำยังไงลูกแรงลัพธ์ทำยังไง
เอาสิบ
ห้านิวตันลบ
เอาสิบห้า
สิบห้า
กับ
มาลบ
นิวตัน
ห้านิวตันลบหก
ลบหกนิวตันค่ะ
เอาสิบห้านิวตันมาลบ
โอ้ยดีมากเลยดีมากเลย
ลบกับหกนิวตัน
ลบ หกนิวตันใช่ไหมคะนักเรียน
เท่ากับเก้านิวตันค่ะ
อ่ะคำตอบได้เท่าไหร่
เก้านิวตันค่ะ
จริงเหรอ
ได้เก้า ได้เก้านิวตัน
เก้านิวตันครับ
อ่าได้เก้านิวตันวัตถุ
ตันค่ะ
วัตถุเคลื่อน
วัด
เคลื่อนที่
ทาง
เคลื่อนที่
ไปทาง
ซ้ายค่ะ
ไปทางซ้ายค่ะ
ไหน
ซ้ายค่ะ
ทางซ้ายค่ะ
เอาแล้วเคลื่อนที่ไปทางไหนเนี่ยซ้ายหรือขวา
ซ้ายทางซ้าย
ซ้าย
อ่า
ซ้าย
ทางซ้ายถูกต้องนะคะ เพราะว่า B bird ออกแรงมากกว่านะคะ นักเรียน A ก็จะแพ้ไปใช่ไหมคะนักเรียนเนาะเครื่องซักผ้าก็จะนะคะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะคะ นักเรียนง่ายมากๆเลยง่ายไหมง่ายไหมลูกง่ายมากเลยนะคะ อันนี้คือในกรณีที่สองคุณครูก็จะเพิ่มเลเวลความยากให้นักเรียนเรื่อยๆนะคะ นักเรียนเนาะอ่ะอันนี้ยังซอฟต์ๆอยู่นะคะนักเรียนเมื่อสัปดาห์ที่ที่แล้วเนาะชั่วโมงที่แล้วง่ายกว่านี้นะคะ นักเรียนเนาะวันนี้ก็เพิ่มความยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นในเรื่องของ การออกแรงในทิศทางตรงข้าม สิ่งที่เราจะต้องดูให้ดีนะคะ คือทิศในการเคลื่อนที่ของวัตถุเมื่อ เราคำนวณหาแรงลัพธ์เสร็จเรียบร้อยนะลูกนะอ่ะต่อไปนะคะนักเรียนเมื่อเข้าใจแล้วนะคะ เมื่อเข้าใจแล้วเราไปดูใบงานออนไลน์กันเลย สีสันสวยงามเห็นไหมนะคะ ตั้งใจทำนะ เพราะว่ากว่าคุณครูจะทำใบงานเสร็จนะคะ ใช้เวลานะ เพราะว่าคุณครูก็พยายามให้นักเรียนเนี่ยเนาะกระชับเวลานะคะ ไม่ไม่อยากให้นักเรียนเขียนลงในสมุดก็เลยทำใบงานออนไลน์นะคะ นักเรียนให้นักเรียนเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนดูให้ดีๆนะ เมื่อแรงไหนมีมากกว่ากันนะคะ แล้วเน้นย้ำเลยในเรื่องของวัตถุเคลื่อนที่ไปทางไหนเนาะ เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย ในใบงานแรกเนี่ยนะคะ เรื่องของแรงเนี่ยหลายคนทำถูกนะคะ ดีมากหลายคนทำถูกดีมาก แต่ยังมีบางคนที่อาจจะผิดเล็กน้อยในเรื่องของการคำนวณ และในเรื่องของ ทิศทางนะคะ ที่วัตถุเคลื่อนที่ไปนะคะ ดังนั้นเนาะนักเรียนดูให้ดีนะคะ นักเรียนก่อนส่งนะคะ อย่าลืมใบงานทุกใบงานงานทุกชิ้นมีคะแนนนะลูกนะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้น สัปดาห์ที่แล้วมีคนไม่เขียนนะคะเนาะ แล้วไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านะคะ นักเรียนสามารถ capture หน้าจอ ส่งลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์ได้เลย วันนี้เป็นยังไงคะลูกง่ายไหมคะลูกง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
ง่ายเนาะนักเรียน
ง่ายค่ะ
เข้าใจไหมคะ เข้าใจหรือไม่เข้าใจ
เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ
เข้าใจเนาะมีคนที่ไม่เข้าใจไหม มีคนที่ไม่เข้าใจไหมคะลูก มีหรือไม่มี ไม่มีเนาะอ่ะถ้าไม่มีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำงานก่อนที่จะไปทำงาน เรามาดูนิดนึงนะคะ นักเรียนว่าใครยังไม่ได้เช็คชื่อเนาะ โอ้เยอะเลย นะคะเยอะเลยนะคะประพังกรอีกแล้วปรวัตรภาวัฒน์นะคะนิชการและก็วราลีนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าคนนะคะถ้านักเรียนเห็นชื่อเพื่อนแล้วนักเรียนสามารถติดต่อเพื่อนได้นักเรียนบอกเพื่อนด้วยนะคะอ่ะโอเคนะคะมีเวลาเหลือพอที่จะทำใบงานออนไลน์ดังนั้นคุณครูขอให้รีบส่งงานนะคะถ้าใครที่ทำงานเสร็จแล้วคุณครูอนุญาตให้ไปพักผ่อนนะคะนักเรียนหรือทำงานที่ค้างจากชั่วโมงที่หนึ่งถึงชั่วโมงที่สี่ให้เสร็จเรียบร้อยอย่าให้ค้างนะคะผ่านไปถึงวันพรุ่งนี้นะลูกนะนะคะงานวันนี้ก็ให้จบวันนี้เนาะของครูทิพย์เนี่ยก็มีแค่นิดเดียวนะคะเดี๋ยวก็ทำเสร็จแล้วก็ส่งเลยนะคะอ่ะขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ